ก่อนอื่นเราก็จะ ทำไข่ดาวก่อนนะคะทุกคน ไข่ดาวเราก็จะใช้แล้วแต่ภาชนะเพื่อนๆนะคะ ใช้เล็กๆนะคะให้มันพอดีนะคะ เดี๋ยวเราตั้งกระทะให้ตั้ง คือจะเพื่อนๆจะใช้แบบเป็นกระทะแบนๆก็ได้นะคะแต่ว่าดิฉันใช้แบบนี้คือทดลองมาหลายหลายแบบแล้วนะคะ ก็ได้แบบนี้แหละค่ะ พอดีเป๊ะเลยนะคะกับไข่ไก่นี่ก็ แผงละ100 ถึง 110 บาทนะคะทุกคน ลูกเล็กค่ะ อันนี้เราทำขายนะคะ ตอกไข่ลงไปนะคะ ปิดฝานะคะทุกคน ปิดฝาไว้นะคะเขาจะได้หน้าเขาจะได้สุกสวยนะคะ ทีนี้ส่วนของที่เราจะต้องเตรียมนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือ อาหารทะเลของเรานะคะก็คือมีกุ้งนะคะกุ้งนี้ก็เราก็ล้างแล้วก็ผ่าหลังเอาใส่แพ็คใส่ถุงแยกไว้นะคะ3ตัวนะคะแล้วก็ปลาหมึกนี่เยอะเยอะไปนะคะแต่ว่าก็โอเคเนาะอยากให้เขาได้ทานเยอะๆหน่อยนะคะปลาหมึกกับกุ้งก็ราคาเดียวกันเลยนะ อันนี้ก็คือ หอยแมลงภู่นะคะมี3อย่างเป็นกะเพราทะเลของเราวันนี้นะคะ ใส่หอมใหญ่นะคะหอมใหญ่ดิฉันก็หั่นไว้แบบนี้นะคะ หั่นไว้แบบนี้ถ้าเกิดช่วงที่เรายังไม่ได้ใช้เราก็จะใส่ถุงพลาสติกครอบไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นนะคะ ตัวใบกะเพราก็เหมือนกันนะคะก็จะมีแค่นี้แหละ กะเพราเราก็จะเด็ดเอาไว้นะคะล้างเด็ดเอาไว้ให้เรียบร้อยใส่ถุงครอบไว้นะคะเพราะว่าจะได้กัน แห้งนะคะมันจะแห้งเกินไป ทีนี้พริกนะคะทุกคนพริกเราก็จะตำไว้นะคะพริกกระเทียมนะคะก็จะบดไว้ นะคะบดไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เวลาจะใช้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ไข่ของเรานะคะ ใช้ไฟ ไม่ต้องแรงมากนะคะ ผ่อนไฟลงมานะคะทุกคน อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะคะว่าลูกค้าจะ อยากได้แบบไหนนะคะ ถ้าแบบสุกนะคะเราก็ นานหน่อยนะคะนี่เห็นไหมคะเขาก็จะพอดีเลยนะคะเราก็จะพักใส่จานไว้นะ ผักใส่จานไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาผัดกะเพรานะคะ อันนี้เราเปิดไฟแรงได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ เครื่องที่เราจะใช้นะคะก็คือใส่น้ำมันหมูลงไปนะคะ น้ำมันหมูเราก็ได้จากการเจียวกากหมูนั่นเองนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ใส่คือเราก็ไม่ต้องรอให้มันร้อนมากนะคะ เราก็ใส่พริกลงไปนะคะ ใส่พริก1ช้อนนะคะทุกคน1ช้อนนะคะ1ช้อนพูนๆนิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วแต่ลูกค้านะคะว่าจะชอบเผ็ด ชอบไม่เผ็ดเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ปลาหมึกลงไปเลยนะคะ นี่ ปลาหมึกหอย คือดิฉันทำที่บ้านนะคะ ก็เลยแบบว่า มันก็เลยต้องแยกไว้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้แบบทำขายเป็นส่วนมาก มันทำแค่ ตามสั่งแบบเล็กๆนะคะ ที่บ้านเนาะในช่วงยุคโควิดนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ซอสนะคะ ซอสผัดนะคะ ซอสผัดสำเร็จรูปนะคะ เพื่อนๆเข้าไปดูในช่องครัวกฐินได้เลย ใส่1ช้อนนะคะ1ช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะพอนะคะ แล้วก็ผัดเลยค่ะ เพราะว่ากุ้งปลาหมึกเขาก็จะสุกเร็วนะคะ ช่วงนี้เราก็จะเตรียม มีแค่นี้แหละค่ะทุกคน พอกุ้งสุกนะคะ ทุกอย่างก็จะสุกเลยนะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยนะคะ นิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เยอะ แล้วก็ใส่ใบกะเพราค่ะ ใบกะเพราก็ ยุ้มเดียวนะคะ <coughs> แล้วแต่ช่วงนะคะ ถ้ากะเพราแพงก็ใส่น้อยๆ ถ้ากะเพราถูกก็ใส่เยอะได้ แต่ไม่ต้องเยอะมากก็ประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าถ้าเยอะมากไปมันก็จะฉุนไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟได้เลยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดลงจานกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ <coughs> ตักใส่ถ้วยไว้ตักลงถ้วยแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเราแบบว่าทำคนเดียวนะคะ ทุกคน ถ้าเราทำคนเดียวเราก็จะทำประมาณนี้นะคะ หรือว่ามีผู้ช่วยสักหนึ่งคนเนาะ เสร็จแล้วเราก็ เอาไปจัดลงกล่องนะคะ คราวนี้เราก็จะมาจัดลงกล่องกันนะคะ ทุกคน อันนี้เราก็ตักข้าวมาประมาณ2ทัพพีครึ่งนะคะ เราใช้ข้าวหอมมะลินะคะ ทุกคน เป็นข้าวยี่ห้อช้อนทองนะคะ เพราะว่าเขาจะนิ่มแล้วเขาก็จะนิ่มหอมอร่อยอยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตัก กะเพราของเราลงไปเลยนะคะ 50 บาทนะคะ ทุกคน55 บาทนะคะ เพิ่มไข่ก็คือ55 บาทนะคะ ดิฉันขาย แค่นี้ละค่ะ ครัวกฐินนะคะ คราวนี้เราก็ไข่ดาวนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีพริกน้ำปลานะคะ พริกน้ำปลา ให้ลูกค้านะคะ แล้วก็จะปิดฝานะคะ นำส่งลูกค้าได้เลยค่ะ ส่งความอร่อยนะคะ อันนี้เราเพื่อนๆอาจจะใส่ซองก็ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ใส่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็55 บาทค่ะทุกคน อิ่มอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันค่ะทุกคน